เดี๋ยวไปหลอมพร้อมกันเลยครับ นี่ครับสร้อยทองเราหลอมเสร็จแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คเปอร์เซ็นต์กันดูนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเช็คเปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับ จากทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำเป็นทองรูปพรรณแล้วหนึ่งบาทมันจะเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับตามผมมาเลยครับ ครับสวัสดีครับเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ
รอหน่อยนะคะยังคิวอยู่นะ
ได้ครับ
สักสี่สิบนาทีเหมือนกันนะ
นี่ครับ ครับอย่างนี้
เอากี่จุดจ๊ะ
ก้อนนี้สองจุดครับ
ตอนนี้สอง
เนี่ยครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็สองครับเช็คสองจุดครับ
แล้วนี่ล่ะ อย่างละสองจุดนะ
ครับ
จะชั่งน้ำหนักไหมพี่
ครับ
โอ้ทำไมวันนั้นคาเลยที่ต้องหกร้อยทองธรรมดานะน้อง
นี่ชั่งน้ำหนักดูครับก่อนเช็คเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ครับ ครับขอบคุณมากครับ เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะพี่นะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันได้หรือเปล่าครับ
จ้า
นี่ครับสร้อยเส้นที่หลอมมาเปอร์เซ็นต์ที่ได้ครับ นี่ครับ ครั้งแรก เก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า ครับ ครั้งที่สอง เก้าสิบสี่จุด